สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้มาพบกันกับโคนันเมืองไทยนะครับซึ่งวันที่ 25 เนี่ยก็เป็นของหลานจักรีนะที่จะต้องสืบคดีแพ่งที่วางเงินไว้แล้วนะครับ 8,000 บาทตามที่ศาลสั่งนะครับที่เรียกค่าเสียหายคนละ 200,000 นะ ไม่รู้มีจ่ายไม่มีจ่ายไม่เป็นไรหรอกครับนะอย่างน้อยก็ ให้ศาลตัดสินมานะสำหรับหลานจักรีนะครับแล้วก็ ขณะนี้เนี่ยในคดีที่2เนี่ย นะ ของผมเนี่ยกับจักรีเนี่ยรู้สึกจะมีการคุ้มครองสิทธิ์เดือนธันวามั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามีการคุ้มครองสิทธิ์กันนะครับก็ฝากถึงหลานจักรีว่าก็เตรียมตัวนะครับก็คงไม่มีการปาณีนะครับก็จัดเต็มนะเขาเรียกค่าเสียหายจัดเต็มนะครับ ล้านบาทนะ ผมก็วาง 20,000 อ่ะไม่เป็นไร นะ ล้านละ 20,000 ก็เดี๋ยวผมวางเอง 20,000 ถ้าศาลให้วางแต่ผมใช้นะครับ 44/1 นะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบแล้วก็คดีที่2เนี่ยนะไปคดีที่3ของผมเนี่ย นะของน้องจักรีเนี่ยก็พนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงเนี่ยออกหมายเรียกไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมาตามหมายเรียกด้วยนะครับเป็นคดีที่3นะครับต่อจากคดีของสาวิตรีนะกับนายอนามัยนะครับในส่วนของทนายความ ในทนายความขณะนี้เป็นจำเลยผมทุกคนแล้วนะครับสำหรับทนายเนี่ยนะครับฝากถึงทนายที่อยู่อีสานนะครับออกหมายเรียกแล้วนะครับเป็นครั้งที่2นะครับซึ่ง คุณไม่มานะครับพนักงานสอบสวนจะออกหมายจับทันทีนะครับต้องบอกให้ทราบ ไม่ว่าคุณจะอ้างโควิดตอนนี้เขายกเลิกอ้างนะครับเพราะว่าวันที่1พฤศจิกาจะเปิดประเทศแล้วจะมาอ้างว่าเป็นโควิดอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับนะเขาให้ข้ามได้หมดนะครับทุกจังหวัดขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นได้ครับถ้าฉีดวัคซีน2เข็มดังนั้นคุณจะอ้างอะไรแล้วแต่ถ้า นะครับหมายจับ เตรียมตัวนะครับถ้าไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่2เนี่ย นะครับพนักงานสอบสวนออกหมายจับในฐานะที่คุณเป็นทนายความเนี่ยนะที่ไลฟ์สดอยู่ภาคอีสานนะครับก็เตรียมตัวรับหมายจับได้เลยแล้วถ้าได้หมายจับมาเนี่ยเราจะให้ทางนะครับกองบัญชาการนะครับตำรวจภูธรภาค4นะหรือภาค3เนี่ยที่คุณอยู่ในภูมิลำเนานะครับนำหมายจับไปจับคุณแล้วเอามาส่งที่สภ.พระประแดงนะครับส่วนทนายเนี่ยนะครับที่นะก็เรียก ทนายนกของขวานเนี่ยก็ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับนะครับก็เห็นให้ทนายความมาติดต่อแล้วว่าจะมามอบตัวนะครับแล้วก็ทนายความอีกคนนึงที่อยู่ภาคเหนือก็ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับนะก็ นี่ก็เป็นจำเลยผมที่3นะ แล้วก็หมอนะครับก็ออกหมายเรียกไปแล้วครั้งที่2ถ้าไม่มาก็เตรียมตัวออกหมายจับอีกนะครับเนี่ยก็เป็นนะ แล้วก็ ไอหิวแสงเนี่ยคนที่4จะเป็นรายต่อไปพอดีรอนะครับคำเบิกความของ ทนายเดชาอยู่แล้วก็กำลังไปขอคัดนะครับหนังสือร้องเรียนผมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ว่ามีการกล่าวหาผมอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการอ้างว่าผมลักสำนวนการสอบสวนนะครับไปจากพนักงานสอบสวนในคดีน้องชมพู่นะอันนี้ก็เตรียมตัวนะครับก็ต้องจัดให้ทุกทนายนะครับเป็นจำเลยผมบ้างนะ แล้วก็จะได้รู้ว่า เวลาคุณคุยโม้เนี่ยคุยเก่งเนาะอะไรเนี่ยไลฟ์สดเก่งมากเลยแต่ตอนที่มาเป็นจำเลยผมเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับว่า แก้ให้ได้แล้วกันนะครับทุกคดีที่ผมโดนกล่าวหาผมแก้ได้หมดทุกคดีนะแต่คดีที่คุณเป็นจำเลยผมเนี่ยนะคุณก็เตรียมตัวแก้ให้ได้แล้วกันทั้งทนายหิวแสงทั้งไอ้ที่ไลฟ์สดไอ้ทั้งที่นะครับเอาภาพข่าวไปแต่งเติมเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยนะทาง สื่อนะครับก็ได้มาให้การตอบพนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับไม่มานะครับหมาย2ออกก็ออกหมายจับหมดนะครับแล้วคุณอย่าร้องนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยในตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยเขาไม่กลัวอิทธิพลนะครับต้องบอกเลยเขาไม่กลัวคุณจะเป็นเน็ตไอดอลคุณจะเป็นทนายโซเชียลมีเดียคุณจะมีแบ็คเป็นนายพลอะไรเนี่ยครับเขาไม่สนนะครับขนาดที่ปรึกษารัฐมนตรีเขายังออกหมายจับเลยครับนะที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยเขายังออกหมายจับนะครับที่นี่เขาไม่กลัวนะครับอิทธิพลนะเพราะว่าเขาถือว่าเขาทำตามกฎหมายนะครับจะมาร้องเรียนอะไรเขาเนี่ยเขาไม่สนใจแล้วครับนะผมบอกให้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแจ้งให้ทราบนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นหมอคนดังไม่ว่าจะเป็นทนายคนดังจะเป็นทนายโซเชียลมีเดียนะครับหรือเป็นทนายไลฟ์สดเก่งๆนะห้าวเป้งนะครับที่นี่เขาไม่กลัวนะครับผมบอกให้นะเขาจับหมดครับผมบอกให้ทราบนะแล้วออกหมายจับแล้วก็นะ ไอ้ของผมเนี่ยที่จ้างคนมาจับผมเนี่ยแล้วใส่กุญแจมือได้ให้200,000เนี่ยนะเอาตัวเองกันแต่ละคนให้รอดแล้วกันถ้าออกหมายจับมาแล้วเนี่ยคงได้มีฮานาก้ากันบ้างนะครับนะรับรองว่าภาพกีฬามันๆคงได้ปรากฏตามสื่อมวลชนแหละครับนะครับเพราะว่า เรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ลองไม่รู้นะ อย่ามันอย่าเอาแต่มันแล้วก็คิดว่าตัวเองจะทำยังไงก็ได้นะครับอย่าลืมว่าเราก็จ้องอยู่นะครับเมื่อพลาดมาก็ โดนเด็ดปีกครับจะบอกให้พวกทนายโซเชียลมีเดียพวกเนี้ยทนายกิ๊กก๊อกทั้งนั้นนะครับหลอกเอาแต่เงินชาวบ้านนะปรึกษาที 2,000 ไปพบที 5,000 ไอ้พวกเนี้ยไม่เคยว่าความหรอกเหมือนกับเป็นโบรกเกอร์ในการค้าความค้านายหน้านะแล้วก็หลอกต้มนะเหยื่อทั่วไปนะครับทำให้เหยื่อเสียเงินจำนวนมากถึงเวลาก็ติดคุกติดตาราง นะครับไม่มีสาระแก่นสารหรอกนะคนมาปรึกษาผมวันเป็นร้อยคนผมไม่เคยเก็บตังค์ไม่ได้บาทเดียวนะก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ทุกๆเรื่องเนี่ย นะครับ อย่าไปหลอกชาวบ้านเลยสงสารชาวบ้านบ้างนะ ค่าสมาชิกอะไรเนี่ยเลอะเทอะนะผมเขาถามผมว่าไม่เปิดรับสมัครสมาชิกเหรอผมไม่เปิดแล้วครับนะโทรมาก็คุยกันนะครับบางเรื่องช่วยได้บางเรื่องช่วยไม่ได้ก็พูดตรงๆไม่มีอ้อมค้อมนะอันนี้พูดให้ฟังนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ ในคดีของนายมเหศักดิ์นะครับ นะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับที่ปรากฏเป็นข่าวในวงการของกรมสอบสวนคดีพิเศษว่า ผมเนี่ยนะครับมีการไปจับมือ shake hand นะครับเป็นมวยล้มต้มคนดูนะในเรื่องคดีรถหรูนะครับที่มีการไปร้องต่อที่ปปป.ผมอยากจะฝากถึงนายมเหศักดิ์กับพวกนะครับว่าในขณะนี้นะครับ สำนักงานปปป.เนี่ยนะครับหรือกองบังคับการปราบปรามนะครับทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับอยู่ระหว่างการนะครับ ส่งสำนวนไปให้ปปช.นะครับเพื่อดำเนินการตามหน้าที่ต่อไป แล้วก็เขาได้ขอนะครับให้ทางปปช.เนี่ยส่งสำนวนกลับมาให้ปปป.ดำเนินการเองนะครับเพราะว่าจากพยานหลักฐาน 1,200 กว่าแผ่นนะครับปรากฏหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่ามีการทุจริตเรื่องรถหรูของกรมสอบสวนคดีพิเศษผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า พนักงานสอบสวนของ DSI นะครับที่เรามีการดำเนินคดีเนี่ยถูกเราดำเนินคดีมากกว่า30กว่าคนนะครับต้องบอกเลยในคดีรถหรูนะครับ ที่มีการทุจริตนะครับทั้งหมดนะครับมากกว่า30กว่ารายแล้วก็มีระดับอธิบดีโดนด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับตอนนี้ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษทราบนะครับว่าคดีของนายมเหศักดิ์กับพวกนะครับไม่มีนะครับที่จะไป shake hand หรือจะไปรับเงินรับทองหรือในการนะครับมวยล้มต้มคนดูนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราติดคดีขึ้นศาลกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดวันที่26ถึง28นะครับที่ศาลตลิ่งชันนะครับ3วันติดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มีภารกิจนะครับในการปราบปรามมิจฉาชีพนะครับ นะดังนั้นเนี่ยนะครับจึงไม่ว่างนะครับแล้ววันจันทร์ก็มีคดีที่นัดพร้อมที่ศาลอาญารัชดานะ เราจะไปว่างอีกทีก็คือหลังจากวันที่2ไปแล้วนะครับ นะหลังจากวันที่2ไปแล้วเนี่ยก็จะว่างนะครับ ถึงวันที่15นะครับดังนั้นเนี่ย สัปดาห์ต่อไปนะครับอย่ากระพริบตานะสัปดาห์ต่อไปอย่ากระพริบตานะครับ เราจะมีการเปิดโปงนะครับ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับประพฤติไม่ชอบนะครับในวงราชการอีกล็อตหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเมืองไทยนะผมเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่าในสัปดาห์ต่อไปอย่ากระพริบตาจะมีการเปิดโปงเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษนะครับระดับไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องบอกก่อนว่ามันระดับไม่ใช่ธรรมดานะครับมีการนะครับ ไปดำเนินคดีนะครับโดยไม่มีอำนาจหน้าที่แล้วก็ทำผิดกฎหมายนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า เรื่องนี้นะครับมีการ นะครับไปหลอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะอันนี้บอกให้เลยว่ามีการไปหลอกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นคนสนิทของภรรยาของท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศอย่ากระพริบตาผมจะมีการกล่าวโทษนะครับเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะครับต่อสื่อมวลชนถึงขบวนการนะครับ มาพฤติไม่ชอบในวงราชการของเจ้าที่ระดับสูงของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับรับรองว่าอย่ากระพริบตาและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าประชาชนพี่น้องประชาชนให้ความสนใจอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องนี้นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผมจะไปยื่นหนังสือต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับให้ นะครับดำเนินการนะครับ นะดำเนินการตั้งกรรมการนะครับ สอบอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ ฟังให้ดีนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับนะเวลาประมาณน่าจะเป็นบ่ายโมงนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมจะไปทำหนังสือร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับว่า อธิบดีกรมสรรพากรนะครับปล่อยปละละเลยนะครับให้มีเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะครับ มีการรับเคลียร์แล้วก็ไม่ดำเนินคดีกับขบวนการค้าใบกำกับภาษีปลอมทั่วประเทศนะครับซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยนะครับมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทนะครับต้องบอกให้ทราบนะครับเราจะมีการไปร้องนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้ตั้งกรรมการสอบอธิบดีกรมสรรพากรนะครับว่าปล่อยปละละเลยนะครับไม่ยอมนะครับ นะไม่ยอมเข้าร่วมในการตรวจค้นนะครับบริษัทที่ขายใบกำกับภาษีปลอมแล้วก็ไม่มีการ ให้ เจ้าที่ของกรมสรรพากรนะครับมาดำเนินคดีกับคนที่ขายใบกำกับภาษีปลอมหรือคนที่ทำผิดกฎหมายเกี่ยวเรื่องภาษีหลบเลี่ยงภาษีที่ปสนะครับจำนวนมากนะครับทำให้รัฐเนี่ยเสียหายไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับ ในการขายใบกำกับภาษีปลอมและซื้อใบกำกับภาษีปลอมเป็นขบวนการใหญ่ระดับประเทศเขาเรียกว่าระดับ top five ของประเทศไทยนะครับอันนี้ผมจะไปทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะไปยื่นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับว่าอธิบดีกรมสรรพากรปล่อยปละละเลยนะครับไม่สนใจที่จะเรียกเงินภาษีเข้ารัฐเพื่อมานะครับ ให้เอาเงินเนี่ย มาเขาเรียกอะไรเอามาใช้ประโยชน์ในกิจการของประเทศไทยนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับว่าเราจะมีการไปร้องนายกรัฐมนตรีนะครับในวันจันทร์นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับนะอันนี้เรียนให้ทราบก่อนนะครับต้องบอกเลยครับว่าเราคงไม่ปล่อยให้คนที่ไม่ทำงานทำการนะครับระดับสูงมานั่งกินเงินเดือนเป็นแสนๆแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้มีการขายใบกำกับภาษีปลอมมีการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอม